สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YellowRoom Gamer นะครับวันนี้จะมาพูดถึงการรับเงินจาก YouTube นะครับว่าใช้เวลานานไหมเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะขอพูดถึงก่อนว่าในการจะรับเงินจาก YouTube เข้ามาในบัญชีที่เป็นบัญชี ATM ของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเงินครบก่อนนะครับก็คือ100ดอลลาร์ถึงจะสามารถโอนได้นะครับเป็นขั้นต่ำเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการโอนหรือว่าการรับเงินจาก YouTube เนี่ยจะมี2ช่องทางนะครับช่องทางที่1ก็คือการโอนผ่านระหว่างประเทศนะครับก็คือโอนข้ามเข้ามาที่ประเทศของเราได้เลยนะครับช่องทางที่2ก็คือ ผ่าน Western Union นะครับที่อยู่ในธนาคารนะครับเป็นรหัสนะครับแล้วเราไปรับตังค์ได้เลยนะครับ ทีนี้จะพูดถึงก่อนว่า YouTube นะครับจะมีอะไรเชื่อมโยงกันบ้างนะครับ YouTube นะครับในการสร้างรายได้จะมีบัญชีของ Google AdSense นะครับเชื่อมโยงอยู่เป็นกระเป๋าตังค์ให้นะครับเพื่อที่เราจะได้ทำการตัดยอดจาก บัญชี YouTube เนี่ยเป็นยอดเงินเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในกระเป๋าเงินบัญชี Google AdSense นะครับมาดูก่อนว่า Google AdSense เนี่ยมันทำหน้าที่ยังไงนะครับอันดับแรกนะครับข้อที่1นะครับยอดรายได้ในบัญชี AdSense นะครับขั้นต่ำ100ดอลลาร์ขึ้นไปถึงจะสามารถโอนเงินได้อันนี้คุณจะต้องรู้นะว่าถ้าคุณมีเงินไม่ถึง100ดอลลาร์คุณจะไม่สามารถโอนได้แต่ถ้าคุณมีเงินมากกว่า100ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ย คุณโอนมาเลยครับคุณจะโอนมาเท่าไหร่ก็ได้คุณสามารถไปกดเลือกว่าคุณจะโอนยอด500ดอลลาร์ 1,000 ดอลลาร์ 10,000 ดอลลาร์หรือว่า 100,000 ดอลลาร์1ล้านดอลลาร์อะไรของคุณในการโอนเข้ามาในบัญชีที่อยู่ในประเทศไทยของเราได้นะครับข้อที่2นะครับระบบจะตัดรอบบิลจาก YouTube นะครับโอนเงินเข้าสู่ระบบบัญชีของ Google AdSense นะครับทุกวันที่11ของเดือนก็คือถ้าเงินของเรานะครับรายได้ของเราในเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมเดือนนี้นะครับก็คือทั้งหมดที่ได้ก็คือประมาณสัก200ดอลลาร์ละกันผมยกตัวอย่างนะครับเดือนตุลาคมเราได้ยอดอยู่ที่200ดอลลาร์เงินจะโอนเข้าในเดือนต่อไปนะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนมันจะโอนเข้าในวันที่11เดือนพฤศจิกายนเข้ามาในกระเป๋าตังค์ของเราในบัญชี Google AdSense นะครับคือเงินมันจะไม่ได้สิ้นเดือนนะมันจะเป็นนู่นของเดือนหน้านะคุณถึงจะได้อะไรประมาณนี้นะครับข้อที่3เงินจะถูกโอนจาก AdSense ในวันที่21ของทุกเดือนเข้าบัญชีเราได้กรอกไว้ ใน AdSense นะครับก็คือ เงินนะครับเมื่อรับจากข้อที่2แล้วนะครับในวันที่11นะครับมันก็จะถูกจัดทำรายการที่จะโอนข้ามระหว่างประเทศมาให้เราในวันที่21ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่มันเป็นเงินเดือนของเดือนตุลาคมนะอย่าลืมนะครับมันจะเป็นเดือนต่อเดือนนะครับเงินเดือนเดือนตุลาคมจะไปได้เดือนพฤศจิกายน นะแบบนี้นะครับก็คือในวันที่ 21 มันจะทำรายการให้เรานะครับทีนี้มาดูข้อที่ 4 แล้วมันจะมีอีเมลแจ้งเตือนมานะครับในวันที่ 22 ของเดือนพฤศจิกายนนะครับวันต่อไปนะครับมันจะวันที่ 11 เป็นวันทำรายการวันที่ 22 จะเป็นการแจ้งอีเมลเข้ามาให้เราว่ามันโอนเงินมาให้เราแล้วนะครับ ข้อที่ 5 นะครับรอเงินเข้าบัญชี 2-5 วันทำการหากตรงกับวันหยุดพิเศษหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็ต้องรอนานกว่าปกติก็คือวันที่ 22มันมีเมลเข้ามาแล้วนะครับวันที่ 22 เดือนพฤศจิกายนมีเมลเข้ามา คุณก็ต้องรอไปอีกนะครับ 2-5 วันทำการนะครับก็คือไม่นับวันหยุดนะครับ คุณก็จะได้เงินจริงๆปกติแล้วก็น่าจะได้ประมาณ2วันนะครับหลังจากวันที่ 22 แล้วนับไปอีก2วันวันทำการก็คือเงินก็เข้าบัญชีเด้งดึงๆเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ทีนี้มาพูดถึงค่าธรรมเนียมบ้างที่ผมได้เจอมาแล้วก็แคปมาให้ดูนะครับก็จะทำให้ดูง่ายๆนะครับอันนี้คือผมโอนเข้ามาในบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าของกรุงเทพนี่มันค่าธรรมเนียมน้อยกว่านะครับมาดูในบัญชี Google AdSense ของผมนะครับนี่คือยอดขั้นต่ำของผมอยู่ที่ 111.83 สตางค์อ๋อไม่ใช่83สตางค์83 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับก็คือเลย100 ดอลลาร์แล้วนะครับก็สามารถถอนได้ผมก็เลยถอนยอดนี้แหละทั้งหมดเลย 111.83 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย ในบัญชี ATM ของผมเลยนะครับอันนี้คือวันที่ 22 มันก็จะ แจ้งอีเมลมาให้เราว่าผมได้โอนเงินนะ AdSense ได้โอนเงินเข้ามาแล้วนะอะไรประมาณนี้ตามยอดนี้หลังจากที่หักไปแล้วหักภาษีไปแล้วนะครับเหลืออยู่ที่ 111.83 ดอลลาร์นะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ได้นำยอด 111.83 ดอลลาร์เนี่ย เอามาแปลงเป็นเงินไทยณวันที่ 26 ก็จะได้ยอดประมาณ 4,227.17 บาทนะครับ17 สตางค์นะครับประมาณนี้ยอดที่ได้คือ 4,227 นะครับ ขึ้นอยู่กับวันนั้นด้วยนะครับว่าค่าเงินในวันนั้นเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ผมก็นำมาลบกับเงินที่แปลงค่าได้ก่อนอันนี้นะครับก็คือยอด 4,227.17 สตางค์นะครับก็จะนำมาลบกับเงินที่เข้ามาจริงๆนะครับนี่คือยอด 3,921 บาท 39 สตางค์นะครับก็คือยอดที่เงินได้โอนเข้ามาในบัญชีของผมนะครับคือ 3,921 บาทนะครับ นำมาลบกันกับยอดที่ได้แปลงเงินมาก่อนหน้านี้นะครับก็ได้เท่ากับ 305.78 สตางค์นะครับนี่คือค่าธรรมเนียมอยู่ที่305 บาท 78 สตางค์นะครับ เมื่อนำมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 7.23% นะครับ ในการโอนเงินครั้งนี้ยอดประมาณสัก 4,000 โดนหักไปประมาณ 300 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วถ้าอีกข้อหนึ่งล่ะ ถ้าหากเงินยังไม่เข้าบัญชีต้องทำยังไง นะครับ ถ้าเงินไม่เข้าบัญชีเนี่ยนะครับ มันจะมีขั้นตอนอยู่ ดังนี้ คือหนึ่งนะครับ หลังจากที่ โอนเงินนะครับ วันที่ 22 นะมีอีเมลเข้ามาทำการโอนมาแล้ว บอกว่าและเงินมันยังไม่เข้าบัญชีภายใน 2-5 วันทำการเนี่ยให้เราไปติดต่อธนาคารที่เราได้กรอกไว้ใน Google AdSense นะครับ ไปติดต่อได้เลยว่า ผมได้ทำ YouTube แล้วก็ได้ทำการโอนเงินมาแล้ว แต่เงินยังไม่เข้า อันนี้ก็สอบถามธนาคารได้ มันจะมีหมายเลขอยู่นะครับ เขาจะสามารถเช็คได้ ข้อที่ 2 ถ้ายังไม่มีการโอนเงินเข้ามาอีกภายใน 15 วันทำการเนี่ย ให้เราเนี่ยไปติดต่อฝ่ายดูแลของ Google AdSense นะครับ เขาจะมีฝ่ายดูแลของเราอยู่ที่เป็น คนดูแลที่เป็นเกี่ยวกับ AdSense ที่สามารถคุยภาษาไทยกับเราได้นะครับ เหมือนกับ YouTube เลยนะครับ คุณก็สามารถไปคุยและสอบถามได้ ไปแจ้งเรื่องได้ ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหายนะครับ ผมว่าผมได้ทำ ผมไม่ได้ไปถามมาหมดแล้วนะครับ ไปแชทคุยกับ AdSense มาแล้ว ไปคุยกับ YouTube มาแล้วนะครับ ก็ได้คำตอบมาประมาณนี้ คุณไม่ต้องกลัวเงินหายนะครับ มันมีที่ไปที่มาสามารถเช็คได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การรับเงินจาก YouTube ที่มาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังได้อีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ